โสดแล้วกราฟชีวิตพุ่ง ยอดผู้ติดตามล่าสุดพุ่งมาก กลายเป็นที่ถูกจับตามองตลอดเวลาสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณี ที่หลังจากเลิกรากับอดีตคนรักอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 หนุ่มเวียร์ได้ถือฤกษ์ดีเข้าสู่ประตูวิวาห์กับวิกกี้พิมลยา ต่อมาทางด้านพลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าแท็กหาเวียร์ ศุกลวัฒน์กลางไอจีหลังเข้าพิธีแต่งงานกับวิกกี้ โดยทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าราณีได้โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมเป็นรูปภาพในงานแต่งเวียร์วิกกี้พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า Congrats แต่ไม่ได้มีการแท็กไปหาเวียร์ ศุกลวัฒน์แต่อย่างใด และล่าสุดเมื่อดูยอดผู้ติดตาม IG ของสาวเบลล่าก็ได้พุ่งทะลุ 8.5 ล้านคนไปแล้วค่ะ ด้านชาวโซเชียลแห่เข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจอย่างหนาแน่น หลังจากพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์อดีตแฟนเก่าได้แต่งงาน